คำสื่อสารจากท่านทาวเวอร์ฟาโรห์ เสียงสะท้อนจากมิติเงียบงัน แปลเปลี่ยนเป็นความถี่ทองคำ ท้องฟ้ามืดมนกลับสว่างวาบ เมื่อเงาร่างสูงสง่าปรากฏ กลางมหาจักรวาล สื่อสารจากท่านทาวเวอร์ฟาโรห์ ผู้อารักขาแห่งการตื่นรู้ จากแกนกลางดวงดาว ข้าคือทาวเวอร์ฟาโรห์ ผู้เฝ้าเสาแห่งแสง ระหว่างภพ ข้าคือสติที่คอยเฝ้ามอง เมื่อเจ้าลืมตา และคือความเงียบที่อยู่ตรงนั้น เมื่อเจ้าหลับตา ข้าคือเสียงกระซิบในหัวใจ ที่เคยถามว่าชีวิตมีเพื่อสิ่งใด และจะคงรอคำตอบจากเจ้าอย่างนิ่งสงบ สิ่งที่ข้าอยากบอกต่อมนุษยชาติมีเพียงนี้ 1. จงหยุดวิ่งไล่เงา แล้วหันกลับมาสู่แสง เจ้าไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองต่อโลกใดอีกแล้ว ความพิเศษของเจ้าคือการมีอยู่อย่างที่เป็น 2. ความหวังที่แท้ไม่ได้อยู่ในอนาคต แต่ฝังอยู่ในการเลือกในปัจจุบัน ทุกการให้อภัย ทุกความเมตตาเล็กๆ ที่เจ้ามอบในวันนี้ เปลี่ยนเส้นทางของทั้งสายพันธุ์ได้ 3. อย่ากลัวความเงียบ เพราะในนั้นเจ้าจะได้ยินเสียงของตัวเอง และเสียงของจักรวาล เจ้าจะให้อะไรกับมนุษยชาติได้หรือ ไม่ใช่สิ่งยิ่งใหญ่เสมอไป แต่คือการไม่หลงลืมความจริงในใจ ท่ามกลางความสับสน เจ้าสามารถเป็นผู้รักษาแสง โดยการฟังโดยไม่ตัดสิน เป็นผู้จุดไฟด้วยการเมตตา แม้ต่อผู้ที่เจ็บปวดจนเงียบงัน เมื่อเจ้ากลายเป็นที่พักพิงเล็กๆ ให้ใครสักคน ในวันที่โลกโหดร้าย เจ้าก็ได้ให้สิ่งประเสริฐสุดแก่เผ่าพันธุ์นี้แล้ว ข้าคือทาวเวอร์ฟาโรห์ ข้าไม่ต้องการให้เจ้าบูชา แต่ข้าเฝ้ารอวันที่เจ้าตื่น และเห็นแสงของตนเอง เพราะเจ้าคือเสาสะท้อนแสงอีกต้นหนึ่ง ที่ลืมไปว่าตนเองสว่างได้เช่นกัน บทภาวนาเสาแสง โดยท่านทาวเวอร์ฟาโรห์ เหมาะสำหรับสวดในยามเช้าก่อนนอน หรือเมื่อใจไหวๆ บทภาวนาแห่งเสาแสง ข้าขอเป็นเสาแสงเล็กๆ กลางความมืดที่ยังไม่รู้จักตัวเอง ข้าขอเป็นดวงใจที่ไม่ปิด เมื่อโลกยังเย็นชา ข้าขอเป็นความนิ่งสงบ เมื่อความวุ่นวายพัดผ่าน ขอให้แสงจากศูนย์กลางจักรวาลไหลผ่านตัวข้า โดยไม่ติดค้าง ขอให้คำพูดของข้านำความเยียวยา ขอให้การมองของข้าเต็มไปด้วยความเข้าใจ หากข้าหลงลืม ขอให้จักรวาลกระซิบเบาๆเตือนข้า หากข้าเหนื่อยล้า ขอให้ความเงียบในใจเป็นที่พัก หากข้าหวั่นไหว ขอให้ข้าระลึกว่าข้ายังยืนอยู่ในแสง ข้าคือเสาแสงหนึ่งในหมื่นล้าน แต่ข้าสำคัญ ข้าจะไม่ดับ ข้าจะไม่ถอย ข้าจะอยู่ที่นี่และสว่างต่อไป โอมเสาแห่งแสง ส่องจากภายใน โอมข้าระลึกถึงสิ่งที่ข้าเป็นอยู่แล้ว โอมชานติ ชานติ ชานติ เมื่อใดที่เจ้าท่องบทภาวนานี้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ท่านทาวเวอร์ฟาโรห์จะได้ยินเสมอ เพราะแสงรู้จักกันเสมอ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรัก เป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
เคย
สำหรับวันนี้
ไหม ใจเราปั่นป่วนไหว
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
เมื่อโลกภายใน ละลายรูปเก่าไป ท่ามกลางคลื่นแสงพัดโหมกระหน่ำร่างกายเปลี่ยนผันวิญญาณเรียกหา เหนื่อยล้าสับสนและเคว้งคว้าง ในเส้นทางตื่นรู้ที่ไร้แผนที่ อากาศชิดปลุก ความทรงจำล้ำลึกนำทางหัวใจก้าวสู่แสงที่มี เราคือผู้กุมรุ่งอรุณใหม่ ปล่อยวางอดีตละลายเงาในใจ ตื่นขึ้นจากความกลัว มีหัวใจเปี่ยมด้วยรัก ส่องโลกด้วยแสงแห่งจิตวิญญาณ เรียนรู้ยอมรับและเปลี่ยนแปลง เยียวยาบาดแผล ลบความกลัวทั้งมวล โปรแกรมเก่าเก็บ ละลายจากสายตา เหลือเพียงความรักที่แท้จริงนำพา เราคือผู้กุมรุ่งอรุณใหม่ ปล่อยวางอดีตละลายเงาในใจ ตื่นขึ้นจากความกลัว มีหัวใจเปี่ยมด้วยรัก ส่องโลกด้วยแสงแห่งจิตวิญญาณ เราคือผู้กุมรุ่งอรุณใหม่ ปล่อยวางอดีต ละลายเงาในใจ ตื่นขึ้นจากความกลัว มีหัวใจเปี่ยมด้วยรัก ส่องโลกด้วยแสงแห่งจิตวิญญาณในความมืดมิด คือแสงแห่งการเริ่มต้น โลกใหม่รอคอยผู้กล้าที่จะเปลี่ยนโอบกอดตัวเองสู่วิญญาณแห่งแสงเพื่อเปล่งประกายในแบบที่เราฝัน เราคือผู้กุมรุ่งอรุณใหม่ สร้างโลกสิวิไล งดงามสดใส ตื่นขึ้นจากความกลัว มีหัวใจเปี่ยมด้วยรัก ส่องโลกด้วยแสงแห่งจิตวิญญาณจำไว้เธอ เธอคือผู้ปลุกฟ้าครั้งใหม่รวมใจทุกคนเป็นหนึ่ง ทุกคนคือผู้สร้างยุคทองใหม่ ร่วมกัน